ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดู
สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้แลนแลนพาเที่ยวค่ะมาเปิดคลิปอยู่ที่จังหวัดชัยนาทค่ะ เราจะพาทุกท่านมาเดินตลาดตอนเช้านะคะ ที่จังหวัดชัยนาทนะคะ จริงๆแล้ว หลายๆคลิปค่ะที่ลงให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมนะคะ ผู้ชมทางบ้านก็อาจจะแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมแลนแลนมาทำอะไรที่ชัยนาทมาบ่อยๆมาหลายๆครั้งแลนแลนมีเพื่อนสนิทค่ะ มีเพื่อนสนิทอยู่ที่นี่นะคะ ก็เลยมาที่นี่บ่อยค่ะ แล้วก็วันนี้ค่ะ วันนี้ที่นี่มีตลาดนัดตอนเช้านะคะแลนแลนก็เลยจะมาเก็บภาพบรรยากาศที่ตลาดแห่งนี้ให้ผู้ชมทางบ้านได้ชมค่ะ เพราะว่าก็จะมาเดินซื้อของด้วย เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะ ว่าเราจะมาซื้ออะไรที่นี่ค่ะ โอ้ ตลาดเพิ่งจะมาตั้งกันนะคะพ่อค้าแม่ค้าเรามาเช้าไปไหม เรามาเช้าไปหรือเปล่า มาดูหาดูเสื้อผ้า ที่นี่มีเสื้อผ้าสวยๆ เยอะเลย ตลาดเพิ่งจะมาเริ่มตั้งค่ะผู้ชมค่ะ ตลาดเพิ่งจะ พ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจะมาเริ่มตั้งร้าน เพราะว่าตลาด อ่า วันนี้ก็จะมี มี ตั้งแต่ หกโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึง จนถึงใกล้ๆเที่ยงเลยนะคะ โอ๊ยตายแล้วเรามาเช้าเกินไป เนี่ย ร้านค้าเพิ่งมาเปิดกัน โอ้ องุ่น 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 คุณผู้ชม องุ่นน่าทานจังเลย องุ่นกิโลเท่าไหร่เนี่ย องุ่นกิโลเท่าไหร่คะ
ร้อยเดียวจ้าสดมาจากสวนพี่องุ่นบ้านแพ้วสวนเองจ้ะ ชิมได้เลย ตัดมาใหม่ๆจ้ะสวนมาเองนะคะเด็ดชิมก่อนได้พี่ รับประกันความหวาน
ว่ารับประกันความหวานเลยใช่ไหมคะ
มาเองค่ะพี่ไม่ต้องกลัวเรื่องความหวานจ้า
มาจากบ้านแพ้วเลยนะคะ อืม
เรื่องความหวานรับประกันแล้วเรื่องยาก็น้อยค่ะ เพราะว่ามันสุกแล้วจะไม่ฉีดยาแล้ว
อืม สุกงอมเลย
องุ่นบ้านแพ้วหวานๆกันเลยจ้า
รีบซื้อไปไหมเนี่ย ต้องเดินทำถ่ายคลิปอีก
ฮะ
นี่ก็มาจากสมุทรสาครเหมือนกันนะ อยู่มาจากสายห้า
อ๋อทำไมมาถึงนี่เลยมาทำธุระเหรอคะ
เอามา ค่ะ มาบ้านเพื่อนแล้วก็มาจะมาทำคลิปด้วย สองโลยังคะ
สองโลเอาอีกลูกแล้วก็ใส่ถุงใหญ่ให้น้าเขาด้วยองุ่นบ้านแพ้วจากสวนเองค่ะพี่ ร้อยเดียวค่ะ
พี่ฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ
ได้จ้ะลูกค้า ห้ามลืมนะแม่ค้าตามไม่เจอนะคะ
ไม่ลืม
หวานๆเลยพี่มีมาไม่เยอะเลยค่ะเลือกเลย
ยังไม่ได้
เด็ดชิมได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าถูกใจอันไหนเลือกได้ชิมได้
ชอบชอบเหลืองๆอะ <laughs>
หวานมากพี่ไม่เหลืองก็หวานมันได้กำหนดวันแล้วอะ
จริงเหรอ?
องุ่นเนี่ยถ้าได้ร้อยห้าสิบวันเนี่ยหวานทุกลูกอะพี่
จริงเหรอ?
จริงค่ะ
อ๋อ คนปลูกนี่จะรู้เลยใช่ไหมคะ?
ถ้าได้ ใช่ค่ะ ถ้าร้อยห้าสิบวันเนี่ยจะได้
ได้ยังสองกิโล เอา สองกิโลพอ
ป้าเอาเท่าไหร่ลูก
อุ๊ยสดๆจากสวนสดจากสวน
เกินได้แต่ห้ามขาดเดี๋ยวเสียชื่อเราหมดลูก
แล้วทำไมมาขายตั้งไกลอะ
พอดีหนูมาเลาะมาขายตั้งแต่เมื่อวานตอนบ่ายขายตลาดนัดแล้วหนูก็ขายเช้าด้วย ขายหมดวันนี้ก็คือกลับเลย
อ๋อ
กลับไปตัดใหม่ค่ะ
อ๋อ อ๋อกลับไปตัดใหม่
นี่องุ่นบ้านแพ้วจ้ะพี่เด็ดชิมได้เลยจ้าสวนมาเองเลยค่ะหนูของป้าครึ่งโลได้ยังลูกโลได้ยัง
ฝาก ฝากไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่กลับมาเอาค่ะ
แถมไปเลยป้า
ฝากไว้ก่อน
ห้าสิบอุ้ยแม่ไม่มีแบงค์ไอ้นี่เลยลูกเหรียญก็ไม่มีป้ามีเศษหนูสิบบาทไหม
อืม
แม่ไม่มีแบงค์ไอ้นี่เลย
โอ้โฮมีแม่ค้ามามุงกันเยอะเลย
แม่เอาเข้าธนาคารไปแล้วไงเมื่อคืนเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาให้หนูก็ได้
ได้ๆๆ
ขอบคุณมาก
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวย้อนกลับมาใหม่ค่ะ
โลมากมากเลยค่ะร้อยเดียวจ้ะพี่
น่ารัก นี่ ก็จะเป็น ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ ค่ะ
สามห้าพี่สามแพ็คร้อยได้
อันนี้มันใส่รีโมตแอร์ได้ด้วยนะ
ใช่ครับผมสามเอนะจ๊ะ
อืม
อ่าถ้าสามเอนะจะเป็นพวกรีโมทถ้าสองเอจะเป็นนาฬิกาจ้ะ
อ๋อ ถ้า สอง เอ อย่างงี้จะเป็นนาฬิกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ราคาเท่ากันไหมคะ?
แล้วเท่ากันฮะรวมได้อะ
รวมได้ใช่ไหมคะ? นี่ซื้อถ่าน
จ้ะพี่จ้า
ไม่ ไม่ต้องใส่ถุงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวใส่กระเป๋ากางเกง
โอ้โหเดี๋ยวจะไปรู้
ม
อย่างนี้มันจะดีกว่าใช่ไหมจ้ะ
<laughs> ถ้างี้หาย หายหมดเลยนะคะ <laughs> ค่ะ ซื้อถ่านไปเปลี่ยนรีโมทแอร์ วันนี้ตั้งใจมา มาเดินซื้อของนะคะ ก็ได้แล้วองุ่น สองกิโลค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อืม ไปกันต่อค่ะ ได้มาแล้วอีกหนึ่งอย่างค่ะ ได้มาแล้ว วันนี้พาผู้ชมมาเดินอยู่ตลาดนัดเช้าจังหวัดชัยนาทค่ะ เช้าๆวันเสาร์นะคะ ที่นี่จะมีตลาดนัด มีตลาดนัดตอนเช้า แล้วก็จะมีสินค้ามาวางจำหน่ายเยอะมากเลยนะคะ ก็จะมีเสื้อผ้า มี มีของกิน เนี่ยอย่างร้านนี้ก็ขายหอมขายกระเทียม เห็นไหม เชื่อไหมคะวันนี้แลนแลนมาถึงเช้ามาก แลนแลนมาถึงเช้าเลยค่ะวันนี้ ร้านค้าเพิ่งจะมาตั้งกัน ก็เราอยู่ใกล้แค่นี้เองค่ะ เช้าๆเราก็ ก็มาเดิน โอ้ย พ่อค้าแม่ค้าเพิ่งจะมาตายแล้ว <chuckles> มาเดินทำคลิปหลงเหลงคนน้อย อ่า สัก แปดโมง เก้าโมงนะคะ ที่นี่คนจะเยอะมากค่ะ โอ้ มาเจอปลาแห้งค่ะ ปลาแห้ง ปลาแห้ง ปลาอบ รมควัน น่าทานมากเลยอะ อืม เนี่ย แผงละ ยี่สิบบาทเอง ปลาค่ะปลา ส่วนร้านนี้ก็จะขายพวกอะ พวกลาบ น้ำตก แล้วก็ ข้าวเหนียว ขนมจีน ขนมจีนน้ำยา มีครบ ร้านนี้จะเป็นอะไรเนี่ย รองถุงเท้า ถุงเท้า คู่ละ สิบสองบาท อืม ร้านด้านนู้นจะเป็นร้านกับข้าวเห็นไหมคะ ก็จะมีคนมา มามุงซื้อ เช้าๆมาฝากท้องที่ตลาดนี้ได้เลย อันนี้ปลาทูหน้างอคอหัก ปลาทูหน้างอคอหัก เห็นไหมคะผู้ชมขาเนี่ย ทุกครั้งมานะคนค่อนข้างที่จะเยอะ แต่ แต่วันนี้มา อ่า ตลาดคนน้อยมาก เอาเป็นว่าวันนี้พาผู้ชมมาเดินเที่ยวตลาดตอนเช้าของจังหวัดชัยนาทนะคะ จริงๆแล้วตลาดชัยนาทเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ เป็นจังหวัดเล็กๆ แต่ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะคะ รวมทั้ง อ่า สวนนก สวนนกที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ ตอนนี้มีเป็นสวนนกแล้วก็สวนน้ำด้วยนะคะ คุณสามารถพาลูกหลานออกมาเที่ยวได้ ขับรถออกมากินลมชมบรรยากาศออกมาเที่ยวต่างจังหวัดค่ะ ก็สามารถมาได้
เดียวยี่สิบสาม
เป็นอีกหนึ่งจังหวัด เป็นทางเลือกอีกหนึ่งจังหวัดนะคะ ของจังหวัดชัยนาท แล้วก็จะมี จะมีเขื่อนเจ้าพระยาค่ะ เขื่อนเจ้าพระยา แล้วก็จะมี อ่าปลาสดๆ
หนึ่งหนึ่งหก ห้าหกสามไอ้
ตลาด ตลาดปลาสดๆ
หกห้าสามนะ ของผมเป็นหนึ่งหนึ่งแปด หก
อันนี้
หกห้าสาม
อันนี้ขายผลไม้
สามวันที่สี่
ผู้ชมคะ แลนแลนมี มีเพื่อนขายพวงมาลัยอยู่ที่นี่ด้วยนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแลนแลนจะพาไปชมนะคะว่าร้านไหนบ้างค่ะ เราจะพาทุกท่านเดินออกไปด้านนี้นะคะ เดินออกไปด้านนี้ เดี๋ยวไปโปรโมทร้านเพื่อนที่ขายพวงมาลัยให้หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใครมา ใครมาก็สามารถแวะมาอุดหนุนได้ พวงมาลัยนี่แลนแลนพาผู้ชมเดินย้อนกลับออกมาเพื่อจะไปมุมด้านโน้นนะคะ วันนี้จะไม่พาเดินเข้าไปด้านใน เพราะว่า เพราะว่าวันนี้ค่ะ เรามาเช้าตลาดเพิ่งจะเริ่มเปิดคนก็ยังไม่คึกคักนะคะ ด้านนี้ค่ะผู้ชมค่ะ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะมี จะมีเซเว่น แล้วก็ อธิบายไม่ถูกนะคะ ว่าตรงนี้คือ คือจุดไหนค่ะ แต่ว่าแลนแลนมี มีน้องๆ มีน้องๆที่สนิทกันค่ะ มาขายพวงมาลัยอยู่ที่นี่สองร้านนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าใครมาจังหวัดชัยนาทค่ะ มาอุดหนุนหน่อยนะคะ เดี๋ยวแลนแลนจะไปถ่ายทำให้ดูนะ ว่าร้านใดบ้าง ร้านไหนบ้าง ร้านพวงมาลัยที่เรารู้จักค่ะ ผู้ชมสามารถแวะมาอุดหนุนได้นะคะ นี่เห็นไหมคะ ร้านนี้ อยู่หัวมุมตรงนี้นะคะ หัวมุมตรงนี้ นี่ค่ะ เป็นร้านผม เป็นร้านที่ขายพวงมาลัย แล้วก็ตรงด้านนู้นอีกร้านหนึ่งค่ะ
ซอยยี่ในตัก เข้าเข้าข้างเรียนก็ได้
นี่
คนละตรงไหมคนละเลี้ยวแล้วนะตรงเลย
สวัสดีจ้า
ข้างเรียน
สวัสดีจ้า นี่มาลัยสดสดพวงมาลัยสดสดสวยๆนี่ร้อยเองทำเองหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้าร้อยเองจ้า
แล้วก็ตั้งขายประจำอยู่ที่นี่
ใช่จ้า
ทุกวันไหม
อ่าไม่ทุกวันจ้า
วันไหนบ้าง
ขายวันโกนวันพระจ้า
วันโกนวันพระ วันนี้วันโกนใช่ไหมคะ
ใช่จ้า
วันนี้วันโกนผู้ชมค่ะถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะคะ นี่ค่ะจุดสังเกตของที่นี่นะคะ ก็สามารถมาอุดหนุนน้องได้ค่ะน้องหมายค่ะน้องหมาย น้องหมายน้องสาวแลนแลนพาเที่ยวค่ะ คุณสามารถมาอุดหนุนได้เลยพวงมาลัยสวยๆทำกับมือค่ะ จะจำหน่ายประจำที่นี่ก็เฉพาะวันโกนกับวันพระนะคะ วันธรรมดาไม่มีนะคะ
ขายไม่ค่อยดีค่ะ เลยไม่ขาย
วัน วันธรรมดาจะเงียบ
เงียบค่ะ
วันธรรมดาจะเงียบนะคะ ก็เลยต้องออกมาเฉพาะวันโกนกับวันพระเนาะเพราะว่าอ่ามาลัยดอกไม้อย่างเงี้ยมันจะเก็บไว้นานไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันไม่เหมือนผักผลไม้นะคะ ก็คือขายไม่ดีก็เกิดการเสียหาย
ค่ะ เสียหาย
เน่าเสียนะคะ ก็
โกนวันพระขายหมดทีเดียวเลย
อ่าตรงนี้ตรงตรงนี้ตรงนี้เขาเรียกตลาดอะไรคะเนี่ย
ตลาดเทศบาลจ้า
ตลาดเทศบาล
ใช่จ้า
อยู่หัวมุมตรงนี้นะคะผู้ชมขาเป็นตลาดเทศบาลนะ คุณขับรถเข้ามาเนี่ยถนนเนี่ยคุณขับรถเข้ามาค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้จะมีอยู่ร้านเดียวนะคะ จุดเด่นเลยวันโกนวันพระค่ะ มาเหมากันได้ สั่งได้ไหมสั่งได้ไหม
สั่งได้ค่ะ
สั่งได้เอาเบอร์โทรให้พี่หน่อย
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเจ็ดสาม
หนึ่งเจ็ดสาม
แปดหกแปดเก้าจ้า
แปดหกแปดเก้า ค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ จะสั่งพวงมาลัยแบบไหน ให้ร้อยแบบไหนอะไรยังไง
สั่งได้เลยจ้า
คุณสามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้แล้วก็สั่งกันได้ใช้มากใช้น้อย
ได้ค่ะ
สั่งกันได้ค่ะ ฝากไว้อีกหนึ่งร้านนะคะ ร้านน้องสาวของแลนแลนค่ะ อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ ที่เราพาชมอยู่นี่นะ ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านค่ะ เดินข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ เดินข้ามมาฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีร้านที่ขายพวงมาลัยอยู่สองสามร้านนะคะ แล้วก็อีกร้านหนึ่งก็จะเป็นร้านน้องที่รู้จักค่ะ แล้วก็ร้านนี้ค่ะ ร้านน้องหมาย ฝากมาอุดหนุนด้วยนะคะ สั่งพวงมาลัยได้ ใครอยู่ชัยนาทค่ะ ใครอยู่ชัยนาทหรือว่าอยู่ละแวกนี้ ถ้าผ่านไปผ่านมาก็มาอุดหนุนน้องสาวหน่อยนะคะ แล้วก็ไปหาร้านน้องชายค่ะ พวงมาลัยเยอะมาก พวงมาลัยเยอะมาก แต่แต่ถ้าร้านนี้นะคะ ถ้าร้านนี้ก็จะขายทุกวันค่ะ ร้านนี้จะจะตั้งประจำอยู่ที่นี่ แล้วก็มีพวงมาลัยขายทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใช่ไม่มีพี่
ขายดีไหมขายดีไหม
ขายได้อยู่ได้ได้อยู่
ขายดีไหม ขายได้นะคะร้านพวงมาลัยร้านนี้ชื่อร้านของใครคะ
ได้
เจ้าของร้านชื่ออะไร
ก็ ชื่อวิระครับ
ชื่อวิระหล่อหล่อที่สุดในตลาดไหม
ครับผม ถูกต้องครับ
หล่อที่สุดในตลาดเลย
อ่า ได้ครับพี่โตหยิบของให้ให้ให้เขาหน่อยดิ
<laughs> พวงมาลัยเนี่ยราคาเริ่มต้นตั้งแต่พวงเท่าไหร่คะ
ห้าบาทครับพี่แดง
ห้าบาทเลยเหรอ
ครับผม
ห้าบาทเลย
ครับ
ห้าบาทเลยถ้าใครผ่านไปผ่านมา
เอานี่นี่นี่เอาของครับผม
ร้านเปิดทุกวัน
ทุกวันครับ
ร้านเปิดทุกวันนะคะมีพวงมาลัย
นี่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 เอานี่ของเจ๊ครับ
พวงมาลัยดอกมะลิดอกดาวเรืองแล้วก็ดอกไม้เป็นกำๆแล้วก็กุหลาบสวยๆแบบนี้ช่อละช่อละเท่าไหร่คะเนี่ย
ครับ กุหลาบดอกละสิบบาทครับ
ดอกละสิบบาทมีสีแดงกับสีชมพูค่ะ
ครับ
สวยงามค่ะ
สวยครับพี่
น้องวิระนะคะ
ครับ
<laughs> น่ารักมากร้านนี้เป็นร้านน้องชายค่ะผู้ชมค่ะร้านนี้เป็นร้านน้องชายฝากไว้อีกหนึ่งร้านเดี๋ยวเราจะขอเดี๋ยวเราจะขอเบอร์ไว้นะคะเป็นร้านพวงมาลัย
ได้ครับ ก็
ร้านใหญ่มากเลย
หยิบเบอร์มาเองแล้วไม่เขาไม่ได้
แล้วมาลัยสวยมาก
ตังค์เลยให้เบอร์เขา
มาลัยสวยมากเน้นๆมะลิให้เลยค่ะ มาลัยร้านนี้สวยจังเลยอ่ะมา
รวยไหมนะ
มาลัยร้านนี้สวยเหมือนเจ้าของร้าน
ไม่รวยไหมเล่า
ไม่รวยครับ
เมื่อวานเนี่ยไม่รวยไงเงียบกริบไง
<laughs>
ครับผมขอบคุณมากครับไม่รวยครับ
สวยไม่รวยเลย
มาลัยร้านนี้สวยเหมือนเจ้าของเจ้าของหล่อ
หล่อป่ะครับ
พวงมาลัยก็ต้องสวยนะคะ
อ่าได้ได้
แล้วแล้วรับสั่งร้อยไหมคะรับสั่งทำไหม
รับครับรับรับ
ฝากเบอร์ให้พี่หน่อย
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
สี่เจ็ดศูนย์ครับ
สี่เจ็ดศูนย์
สองสองครับ
สองสอง
ห้าเก้าครับ
ห้าเก้านะคะ
โทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะท่านใดผ่านไปผ่านมาค่ะจังหวัดชัยนาทค่ะอ่าตรงนี้เป็นตลาดเทศบาลตลาดเทศบาลนะคะก็แวะมาอุดหนุนกันค่ะร้านหัวมุมตรงนี้นะคะร้านหัวมุมตรงนี้ค่ะก็รับสั่งทำนะใครใช้พวงมาลัยเยอะค่ะจัดงานงานบุญงานต่างๆค่ะถ้าคุณสนใจที่จะใช้พวงมาลัยก็
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับรับหมดเลยครับ
สั่งได้เลย
สั่งได้เลยครับ
ตามเบอร์ที่อยู่ใต้คลิปเดี๋ยวพี่แลนแปะเบอร์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะขายดีมากดูค่ะผู้ชมค่ะ
ครับผม
ราคาเริ่มต้นที่ห้าบาท
ครับขอบคุณมากครับพี่แดง
ห้าบาทก็สวย
สวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ ขอบคุณน้องมาก
ครับผม
แหม
ครับ
<laughs> อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะคะผู้ชมค่ะหนึ่งร้านนะคะร้านนี้ค่ะเบอร์อยู่ใต้คลิปค่ะคุณสามารถสั่งได้สั่งทำได้สั่งร้อยได้งานบุญงานอะไรต่างๆค่ะถ้าคุณใช้พวงมาลัยพวงมาลัยสวยๆค่ะราคาเท่าไหร่คุณโทรสอบถามเอานะคะร้อยแบบไหนราคาเท่าไหร่คุณก็สามารถโทรสั่งได้โทรสอบถามได้ค่ะร้านนี้ฝากไว้อีกหนึ่งร้านค่ะเป็นร้านของน้องชายนะอยู่จังหวัดชัยนาทนะคะผู้ชมค่ะตลาดเทศบาลค่ะชัยนาทค่ะนี่ค่ะ จุดสังเกตค่ะพอเข้ามาตรงนี้ก็จะมีแค่นี้ค่ะมีร้านพวงมาลัยอยู่ตรงนี้แล้วก็ร้านน้องสาวอยู่ฝั่งโน้นนะคะฝากไว้สองร้านนะคะขอบคุณน้องค่ะ
สวัสดีครับพี่
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ <laughs> ไปกันต่อค่ะขอบคุณผู้ชมทุกท่านบ๊ายบายบ๊ายบายไว้เจอกันค่ะ
ได้ครับพี่แดงสวัสดีครับบ๊ายบายพี่ ระวังรถ
ค่ะ เช้าเช้าบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจังหวัดชัยนาทค่ะผู้ชมค่ะก็ถ้าท่านใดสนใจค่ะก็สอบถามมานะฝากไว้สองร้านค่ะร้านพวงมาลัยค่ะอยู่จังหวัดชัยนาทอยู่ตลาดเทศบาลนะคะผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมแวะมาค่ะและแลนจะมาที่นี่บ่อยค่ะบางทีเดือนหนึ่งก็จะมาครั้งหนึ่งเพราะว่ามีเพื่อนสนิทอยู่ที่นี่ก็จะไปมาหาสู่กันบ่อยบางทีเพื่อนไปหา อ่าครั้งล่าสุดเนี่ยวันเกิดแลนแลนก็เพื่อนก็ไปหาไปหาเสร็จแล้วก็เออก็เลยก็เลยมาส่งเพื่อนเพราะว่าเพื่อนอ่ะเพื่อนไม่ไม่ได้เอารถไปนะคะติดรถคนอื่นไปแล้วก็แล้วก็อ่าแลนแลนก็เลยมามาส่งเพื่อนค่ะ ก็เลยถือโอกาสมาทำคลิปให้กับผู้ชมทางบ้านค่ะ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปจนจบคลิปค่ะ ตามกันต่อนะคะคลิปต่อไปค่ะแลนแลนพาเที่ยวจะพาทุกท่านไปที่ไหนอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยาม ไปดูธรรมชาติงดงาม ไปดูธรรมชาติงดงามช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยวช่วยกดติดตามช่องแลนพาเที่ยว
วันนี้ขายทั้งวันเลยใช่ไหม วันนี้ขายทั้งวันแล้วก็แล้วก็พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเค <laughs> โอเคค่ะขอบคุณน้องค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ตลาดน้ำชื่อดังติดลม